พระคุณพ่อล้นฟ้านภากาศ พระคุณพ่อสามารถคุ้มแดดฝน พระคุณพ่อสร้างลูกให้เป็นคน พระคุณพ่อมากล้นกว่าสิ่งใด พ่อผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิต พ่ออุทิศสั่งสอนลูกผูกนิสัย พ่อชี้นำแนวทางไม่ห่างไกล พ่อห่วงใยรักลูกทุกเวลา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรี และพนักงาน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรี